Forfeit the game before somebody else takes you out of the frame and put your name to shame. Cover up your face. You can't run the race. The pace is too fast. It just won't last.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาแล้วกับรายการ Spirit of Gamer ที วี นะครับ วันนี้ผมได้อยู่กับคุณลอมนะครับ ลอม
เย้สวัสดีครับ
แล้วก็ไอ้กาอยู่ป่ะ ไม่อยู่นะครับ ช่างแม่งมันนะครับ โอเคนะวันนี้
เอากลับมาแล้ว
โอเคมาแล้ว ไอ้สัตว์มึงกูถ่ายคลิปอยู่เหี้ย
แอบเนียน ฮะ
กูถ่ายคลิปอยู่
อ้าวเหรอ
เออ โอเคนะครับ นี่ไอ้ไอ้เหี้ยนี่คือกานะครับ สวัสดีนะครับคุณกา
สวัสดีครับ
เป็นแขกรับเชิญนะ
แขกรับเชิญสุดสุดสุดหื่นนะครับ
ไม่มีตัวตนเลยครับตอนนี้
<laughs> ก็ไม่วันนี้ผมก็มีตัวตนอยู่คนเดียวในเกมนะ ก็ชวนคนมาคุยด้วยแล้วกันนะครับ โอเค ก็วันนี้มีคนขอมานะครับว่าจะให้สอนบั๊กห้องแชทหน่อย ผมก็ไม่ได้บั๊กนานแล้วนะ ไม่รู้จะทำได้อยู่หรือเปล่า แล้วก็ไปเริ่มกันดีกว่า นี่นะครับ แล้วก็กูอยากจะไปด่า จี เอ็ม มาก มึงแจกของดีเหี้ยมากนะครับ
<laughs>
เดี๋ยว จีเอ็มว่าถ่ายคลิปมาด่า
แม่งโป่งทั้งเติมแล้วแหละ
คือมึงมึงแจกอะไรให้มึงมึงมีขีดจำกัดหน่อยครับ มึงมึงแจกเหี้ยอะไร มึงแจกคิดคู่ มึงแจกโป่งนะครับ มึง
จี เอ็ม โอ้โหสอน
เออ
สอนถ่ายคลิปวิธีการใช้โปร
อย่าให้รู้นะ
เกลียด นะครับ แล้วก็ไปที่ไอ้ลำโพงนี่นะ คนเขาจะอยากบักขึ้นไปตรงนั้น มันบักยังไงวะ กูจำไม่ได้แล้วอ่ะ
ก็กระโดดไปเรื่อยๆ <laughs> แต่แม่งก็ติด
ไม่ทำนานแล้วอ่ะ คนมัน
เยดโด
เล่นแฮปปี้วิวเหรอลอม
เนี่ยผมคนจะได้
เออ ตอนนี้
ได้ยินว่า เอ่อ เสียงคีย์บอร์ดผมมันล็อกมากเลยนะ โอเค ซูมมาไกลแล้ว ไกลโพ้น อุ้ย โคตรไกลเลยไอ้สัส อุ้ยไกล
ทำไม
อื้อ
ไป
เกมนี้เล่นได้เกมเดียวคือ Happy Wheel โอ้กระจอกบอด
โอ้ยไม่ไหวแล้วด้วย โป่งเต็มเลย
โอเค ช่างแม่งโดดแม่งอย่างงี้แหละ โอเค เอ้ย
โอ้สะ
ขึ้นมาแล้ววะ แล้วก็ทำการโดดไปชั้นหนึ่งนะ ด้วยการกดก็ W A S W A D เหมือนเดิมนะ มันก็มั่วๆไป ก็แบบซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย แถวตรงอะไรอย่างงี้ไปเรื่อยนะ
<laughs> สรุปก็คือมั่วๆไป
เอ้ย ขึ้นแล้วครับ เอ้ย ตกแล้วครับ พ่อมึงดิ กูขึ้นแล้วกูตกเลยเพราะมึงอะกะ
เอา เอากูผิดเหรอ
เออ เหี้ยมาก
โอ้ยอย่าให้รู้นะใครเป็นคนคิดอะแจกของเดี๋ยวตบคว่ำเลย
<laughs> กูเหี้ยมากนะครับ กูเมื่อกี้กูขึ้นแล้วกูตกเลยไอ้สัสเอ้ย
โอ้ยไม่เล่นแม่งแล้ว
พ่อมึงดิ เหี้ยเอ้ย อ่ะ ไอ้ปีกนี่มันก็ดึงดึงดึงอยู่ได้ มึงก็แจกปีกไปทำหอยอะไรวะ แต่กูก็ใส่แล้ววะ
มันแจกปีกด้วยเหรอเทียม
เออ เกลียดวะนะ โคตรเกลียดนะ
โคตรเกรียนนะ
ไอ้ช็อตแม่งมุมมันแปลกๆไงรู้มึงเหมือนเอากระถางต้นไม้หรือเปล่าวะเราคิดไปเองวะ เฮ้ย งงงง
ไม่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 
มึงขึ้นไปดิควาย ไอ้สัตว์เอ้ย มึงตัวมึงกระโดด มึง มึงเอามือไต่ลำโพงแค่นี้มึงทำไม่ได้ไอ้สัตว์ อ๋อ
ฉันจะบินบินไป
กันนะครับ อ่าขึ้นไม่ได้นะครับโอเคขึ้นขั้นที่สองนะครับบอกว่าไอ้ฮีก้ามันทำให้ทำให้ไม่ทำให้กูตกอีกนะครับก่อนเพื่อความปลอดภัยซูม
อ๋อ
แล้วก็ซูมเข้านี่นะ
อ๋ออ๋ออ๋อกูผิดเหรอ่ะ
<laughs> มึงผิดเลย
เออ
มึงขึ้นไปดิ
เออ
นะครับขึ้นมาได้แล้วก็กระโดดอีกขั้นหนึ่งปุ๊บฮึบโอเคนะครับขึ้นมาแล้ว
กูเป็นแอลกอฮอล์
ดึง
ขอแม่งตก
ไม่มีบั๊กว่ะไม่มีนะครับ กระโดดไปเลยกระโดดไปเลย guys โอเคนะครับ
แฮปปี้วิวโคตรเท่
โอ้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  dance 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 เดี๋ยวโอ้โอ้พอพอพอไอแสงแสงของคุยเอ้ยเอ้ยโอเคนะครับ แสงแสงลงไปในแสงเราจะมาเต้นได้นะครับดึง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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนี่ยครับแล้วก็ขึ้นมาอยู่บนนี้แล้วนะครับก็สามารถ
เออ
ส่องสาวได้นะครับเต็มไปหมดเลยนะ ชักปืนนะชักว่าวมันน่าจะมีปุ่มชักว่าวไม่ใช่ชักปืนนะ
<laughs> แลมเป็ด
อื้อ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 แล้วก็มันมีจุดหนึ่งนะที่คนไม่ค่อยรู้กันแต่กูรู้นะครับเพราะกูล็อก
อ๋อ
นี่นะครับลงไปเลย ตกนะครับ ช่างแม่งโอเคจบคลิปได้แล้วล่ะโอเค นะ
<laughs>
โอเคนะเออครับก็ คนที่ request มาก็มึงก็ไปทำทำนะครับไม่เห็นจะยากเลยนะครับ แค่
เกลียด
<laughs> แค่กูวืดนิดหน่อยนะครับ
<laughs>
กูไม่ทำนานแล้วนะครับโอเคครับเอ่อเจอกันเจอกันคลิปหน้าโอเคฮะ
ไม่
บ๊ายบายฮะบ๊ายบายรอบพี่
ไม่
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
เฮียกะ เฮียกาด้วยโอเคกาเฮียเฮีย